เหลือเกิน วงจรปิดจับได้คาหนังคาเขา เพื่อนบ้านแสบ ตัดรั้วเป็นรู แอบขโมยใช้น้ำประปา จากกรณีผู้ใช้เพจ Facebook Let's Go Forever ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมข้อความระบุว่า อยู่ยากและเพื่อนบ้านขโมยกระทั่งน้ำ ฝากแจ้งเตือนภัยเพื่อนบ้านในคราบโจรค่ะ ขนาดมีกล้องยังทำกันได้ ตัดรั้วขาดเป็นรูเลย ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง ย้อนดูจากกล้อง ตัดรั้วให้ขาด แล้วเกี่ยวเอาสายยางบ้านเรา ต่อไปบ้านเขา เพิ่งย้อนดูได้อาทิตย์เดียว ยังไงไล่ดูครบแล้วจะอัปเดตนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ นี่แค่น้ำ ถ้าขอดีๆ จะไม่เป็นเรื่อง เราใจดีอยู่แล้ว ล่าสุด ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ ตรวจสอบที่เกิดเหตุ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว ปลูกติดกันตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตำบลบางคูลัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี หลังจากเพื่อนบ้านที่อาศัยติดกัน แอบเปิดก๊อกน้ำต่อสายยางไปยังบ้านของตัวเอง จากนั้นขโมยน้ำไปใช้หลายครั้ง สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมด เบื้องต้นได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะผู้ชายอายุประมาณ 30-35 ปี ใส่กางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ ใส่รองเท้าผ้าใบ ในมือถือร่ม ส่วนผู้หญิงอายุประมาณ 25-30 ปี ใส่เสื้อยืดสีขาว สวมกางเกงขาสั้น ใส่รองเท้า และเดินตรงมาที่รั้วบ้าน ก่อนจะเอื้อมมือไปเปิดก๊อกน้ำภายในบ้าน แล้วลากสายยางมาที่บ้านอีกหลังที่ติดกัน และเปิดก๊อกน้ำ โดยมีผู้ชายคอยยืนดูต้นทาง หลังจากใช้น้ำเสร็จเรียบร้อย ได้นำสายยางมาเก็บไว้ที่เดิม จากการสอบถามเพื่อนบ้านร่วมซอย อายุ 56 ปี กล่าวว่า หลังทราบข่าวว่าในชุมชนมีเรื่องแบบนี้ ตนมีความรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ขนาดน้ำยังต้องขโมยกันใช้ พอทราบข่าวก็อยากให้เพื่อนบ้านทุกคนป้องกัน โดยการทำที่ครอบมิเตอร์ และนำกุญแจมาล็อกไว้ให้เรียบร้อย ตนพักอาศัยอยู่ในซอยนี้มานานแล้ว ยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบปากคำผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบ้านไว้ก่อน จากนั้นจะทำการออกหมายเรียกผู้ต้องหาที่ปรากฏในคลิปเพื่อมาสอบปากคำเพิ่มเติม หากพบเข้าข่ายความผิดใด ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที ซึ่งจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าผู้ต้องหาก่อเหตุขโมยน้ำข้างบ้านมาแล้วจำนวน 3 ครั้ง โดยครั้งแรกก่อเหตุวันจันทร์ที่ 10 สิงหาคม ครั้งที่ 2 วันพฤหัสบดีที่ 13 สิงหาคม และก่อเหตุครั้งล่าสุดวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา